โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยแล้วผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ เป็นงานเปิดตัวนะครับของเจ้า แม็คโครนะผมนะเป็นคิวของแม็คโครนะครับนี่เป็นไงเล่าเอ้ย นะสำหรับวันนี้เป็นคิวของแม็คโครของ CAT นะผมนะเดี๋ยวให้ดูนะผมนะ CAT 320 GC ตัวใหม่นะผมบุกี้โอ้โห สุดยอดไปเลยนะเนี่ยก็ฝนตกนิดนึงครับก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะทุกคนนะ นะผมก็อัปเดตคือบุกี้นะครับนะก็เป็นบุกี้นะสวยงามมากเลยกี่ฟันอ่ะ2 4 6 7 7ฟันนะครับ ตรงข้างๆมี skin ช่องเราด้วยนะผมนะ The Taylor นะครับเนี่ยก็ตรงนี้เป็น ตรงหน้าห้องกิ่งนะครับ มีไฟนะครับมีกระจกดาซ่านะครับข้างๆก็เป็นตกแต่งนะครับผมตกแต่งด้วยนกอินทรีนะครับทุกคนนะครับโอ้โหฟ้าร้องฟ้าร้องนะครับ ใบแท็ก80 เซน roller 7 ตัวใช่ไหม2 4 6 8เฮ้ย roller 8 ตัวเลยเหรอวะเฮ้ย roller 8 ตัว carrier 2 ตัวนะครับผมนะ323 GC นะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่ Next Gen นะผมตัวใหม่นะผมตัวใหม่ New Logo ด้วยนะผมนะ <coughs> ก่อนนี้จะเป็นเลดนะครับเป็นเลดกันสายไฟนะครับกันสายไฟเกาะนะครับนะผมนี่แต่มันก็เกาะอยู่ดีนะครับผมนะผมนะ <coughs> New Logo ครับไฟส่องสว่างสุดยอดมากนะผมโอ้โหดูดิ วันนี้เราจะออกงานนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะให้ดูมุมมอง การทำงานด้วยแล้วกันนะครับมานี่มุมมองการขับด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยไหนไหนไหน <coughs> นะผมนะไปเดี๋ยวลุยออกงานกันเลยผมจะเอาขึ้นเทรลเลอร์คันนี้นะครับ ก็เทรลเลอร์หากินนี่แหละคันนี้ <laughs> ถ้าขึ้นคันนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเอาไป ขึ้นโรเบตนะทุกคนนะเดี๋ยวจะขึ้นโรเบตให้ดูแล้วกันนะครับไปโอ้ฝนตกแม่งยังหนักเลยบ้าเอ้ย นะครับโอ้หนักชิบหายโอเคไป คันนี้มีเสียงปั๊มด้วยนะครับ <coughs> มีเสียงปั๊มด้วยนะครับผมนะ ลืมบอกไปว่าสติกเกอร์ตัวนี้ สติกเกอร์อันเนี้ยออกแบบโดยช่อง BB Gamer นะครับ <laughs> เป็นไงเล่าเดี๋ยวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับโอ้โหช่อง BB Gamer นะครับนี่เป็นไงเล่าให้ตายเด้อ ซาร่า ครับก็รถสวยดีนะครับนี่ก็มุมอันนี้มุมมองภายในนะเดี๋ยวผมจะขับมองภายในไปเลยนะครับ ว่าหลายๆคนชอบนะครับชื่นชอบนะครับ <coughs> ไม่รู้กูจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันต้อง เสียบข้างบนดิบ้าลืมตัวผมลืมตัว นะครับก็ฝนอาจจะเสียงดังนิดนึงนะทุกคนนะ โอ้เดี๋ยวมันขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเหี้ยฝั่งนี้ เดี๋ยว ฝั่งนี้เต็ม <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาไม่ นะครับผมขึ้นได้อยู่ได้อยู่นะเดี๋ยวถ้ามัน หมิ่นหรือว่ามันตกยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ครับ <coughs> แต่ว่าผมคิดว่าหมิ่นแน่นอนครับทุกคน เดี๋ยวถ้ามันจะตกยังไงเดี๋ยวผมเอาใส่โรเบตไปเลยแล้วกันครับ คือรถคันนี้แรงมากนะผมยังชอบเลยครับเป็นรถที่ผมชอบ มากนะครับก็ชอบมากๆเลยนะผมเห็นครั้งแรกนี่ยังชอบเลยนะครับ บุกี้นี่ยังสวยเลยนะทุกคน โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่น่าจะขึ้นได้ว่ะดูจากทรงแล้ว ได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยได้เฉยว่ะ ถ้ามีคำหยาบขออภัยนะครับผมนะ <laughs> คำหยาบโอ้โห เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะมันก็ถามว่าหมิ่นไหมก็หมิ่นอยู่นะครับ หมิ่นอยู่นะ ถามว่าก็หมิ่นพอสมควรแหละนะผม มันไม่ใช่ไม่หมิ่นหรอกโอเควันนี้จะเอาออกงานนะครับผมไม่อยากเอาขึ้นหางโรเบตอ่ะมันเทอะทะอ่ะมันย้ายลำบากนะครับ นะ โอ้คือดีก็นี่ ประมาณนี้ครับผม มานี่ฝนก็จะตกนิดนึงนะก็เอาออกงานตอนฝนตกนี่แหละนะผมนะ <laughs> ฝนตกแรงชิบหายเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกงานกันเลยครับนะวันนี้นะครับ โอ้เสียงเพลงเบาไปหรือเปล่า ไป เสียงฝนดังชิบหายเลย ไปครับผมเดี๋ยวออกงานกันเลยแล้วกันนะทุกคน ไป ผมก็จะขับจอยนะครับขับจอยตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะ เฮ้ย อย่าชนนะเว้ยอย่าชนนะเว้ยวันนี้เราจะไปขุด เขาเรียกว่าอะไรวะ คลองนะครับขุดคลองตรงร่องน้ำนะครับนี่วันนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปช่วย เจ้า อะไรวะไอ้ปานเจริญการช่างในคลิปหน้าด้วยแล้วกันนะผมนะ ไปกันเลยครับไปกันเลย
O carro da pamonha está passando na sua rua.
มา มุยาอะไร อยู่ตรงนี้อีกเนี้ย
Pertinho da sua casa.
<laughs> ไปครับมันวิ่งเร็วไม่ได้เดี๋ยวตกเทรลเลอร์นะครับ <coughs> ไปเลยครับผมไปเลยครับย้ายไปเลยโอ้โหรถใหม่สวยจริงสวยงามมากนะครับ สวยงามมากครับคันนี้นะ มี skin ช่องเราด้วยนะครับมี skin ชื่อช่องเราด้วยแล้วกันนะครับเฮ้ยตรงนี้รถตกครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้ทางเบี่ยงนะครับต้องใช้ทางเบี่ยงนะ เนี่ยต้องใช้ทางเบี่ยงนะครับโอ้โหรถตกครับทุกคน เอาเดี๋ยว โอ้ เฮ้ยชิบหายแล้วคุณติด เวรแล้วไงโอ้โห รถติดแล้วทุกคน โอ้ยตายแล้วซาร่าให้ตายเดี๋ยวเรียบร้อยไปดิ ผมไม่น่าใช้ทางเบี่ยงเลย ฝนตกด้วยนะครับติดเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเอาแมคโครลงก่อนแล้วกัน <laughs> นะครับโอ้ยผมลืมดับเครื่องแมคโครชิบหายแล้ว ผมมันตกแรงมันไม่ค่อยได้ยินนะครับ โอ้โหเดี๋ยวฝนตกแรงนะทุกคน รถเปื้อนแล้วตอนนี้ โอ้โหต้องเอารถลงแล้วทีนี้นะ มันดันรถตัวเองได้ไหมเนี่ย ดันแบบดันอย่างเงี้ย ดันเนี้ย <laughs> ดันอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมลงเทรลเลอร์ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้ยว่าจะเอาไปขุดนะเนี่ย โอ้เปื้อนแล้วกูตายแล้วกูจะมองอะไรเห็นไหมเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยเปื้อนแล้วเนี่ย <laughs> ให้ตายเลยโอ้โหเปื้อนกระจกด้วย แล้วที่ล้างอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับแบบนี้ <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะ ปึ๊บ คืออาจจะมองยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันอันนี้ครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย คือฝนตกอ่ะมันจะเป็นโคลนนะครับมันจะเป็นโคลนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าแมคโครมันจะเดินได้ไหมเอาเดินได้อยู่นะครับ แต่ความเร็วจะลดนะครับ ให้ตายเนี่ยเดี๋ยวดูแล้วดูกระจกกูโหแล้วที่ปัดน้ำฝนก็ไม่มี <laughs> โอ้ยหนอ เอาช่วยกันเองไปก่อนแล้วกันนะครับช่วยกันเองไปก่อนแล้วกันนะครับ กะจะใช้ทางเบี่ยงมาซ่าน <laughs> กะจะใช้ทางเบี่ยงมาซ่านดู เป็นไงล่ะทางเบี่ยงเป็นไงล่ะ ไป ไปไงล่ะลูกพี่ทางเบี่ยงอ่ะเป็นไงเล่า โอ้ เอาไม่ต้องไปไหนแล้วเอาไม่ต้องไปไหนแล้วละวันนี้ เอาไปได้ขยับได้แล้วขยับได้แล้วโอเคสงสัยมันหนักแมคโครนะครับ โอเคสงสัยมันหนักแมคโคร <laughs> ดูแมคโครคว่ำยังไม่ได้ไปช่วยเลยเนี่ย <coughs> ยังไม่ได้ไปช่วยเลยครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาแคทคันนี้แหละมาช่วยนะครับ โอ้ดูกว่าจะไปได้อะทุกคนไม่ตายเลย แล้วรถก็เปื้อนเร็วๆนะครับโอ้โห ครับโอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ไปช่วย โอ้โหแล้วมันมาบังกระจกเลยนะไอ้โคลนบ้าบอเนี่ย <laughs> ไอ้ตายแต่โอ้โหรถออกมาเมื่อกี้เปื้อนแล้วครับ <coughs> แล้วบังถูกที่ด้วยนะ บังถูกที่ด้วยนะโอ้โห ไป คือมันอยู่บนโคลนนะมันก็เลยเดินช้านะทุกคน <laughs> ไปผมจะไปขุดนะจุดประสงค์งานนี้นะเปิดตัวมาก็ได้ดันตูดเลยครับโอ้โห แหมติดโคลนนะต้องใช้ทางเบี่ยงนะครับ เฮ้ยก้าหน้ากระจกมันหลุดออกแล้วเลยว่ะเอ้า หลุดออกไงวะตรงนี้ไม่มี โอ้แล้วตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ไป โอ้ไปเดินถนนดีกว่าเดินช้ามากนะครับ โอ้ยให้ตายแต่ซาร่าโอ้โห โอเคได้แล้ว คือมันรถอันนี้มันก็จะขึ้นยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากหรอกเราเซียนแล้วนะครับ คือเป็นรถที่ผมชอบมากเลยนะไอ้ CAT เนี่ย CAT 320 Next Gen เนี่ย 323 GC เนี่ย แล้วมารถคันนี้โอ้โหอย่างสวยชอบไปกันใหญ่เลยครับ ผมจะใช้คันนี้แทนโกเบเลยนะครับ นะครับ คืองานใหญ่ๆใช้คันนี้นะหวังผลได้นะครับ ตอนนี้ไอ้โคนเริ่มหลุดแล้วนะครับ โอเค หลุดแล้วหลุดแล้วโคนหลุดแล้วโอเค ปึ๊บโอเค นะผม มา ขึ้นยากชิบหายเลยเทรลเลอร์ตัวนี้ คือเอาให้ถึงหน้างานก่อนครับตอนนี้เอาให้ถึงหน้างานก่อนนะครับ <laughs> จะถึงหน้างานหรือเปล่ายังไม่รู้เนอะ โอเคตอนนี้ก็มาถึงก็ติดเลยครับทุกคนนะ มาถึงก็ติดเลยนะครับโอ้โหไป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  ครับไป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 ลูกพี่ จะไปถึงไหมลูกพี่ ผมกลัวรถคว่ำนะครับ กลัวแมคโครตกเทรลเลอร์ ไปกันเลยไปกันเลย นี่สติกเกอร์ตัวนี้ครับ The Taylor เนี่ย บีบีเกมเมอร์แล้วออกแบบนะ <laughs> สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ สุดยอดไปเลยครับงานมือถือนะครับงานมือถือนะ <laughs> ให้ตายเถอะ นะครับไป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 นะครับ ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับนะ <laughs> มันจะอยู่ในช่องเราตลอดไปนะครับผมนะ ปึ๊บไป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  ไปครับผมไปครับผม ไปกันเลยไปกันเลย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมกูไม่เลี้ยววะผมไม่กล้าเลี้ยวนะครับเดี๋ยวมัน ตกเทรลเลอร์นะครับมันตกง่ายมากเลยเทรลเลอร์ถ้าเราบังคับคีย์บอร์ดอ่ะเอ้ยถ้าเราบังคับจอยมันตกง่ายมากเลยนะครับ คือต้องแตะนิดเดียวนะครับ ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ตอนนี้รถเริ่มสะอาดแล้วนะเพราะว่าฝนตกนะครับ ไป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  ค่อยๆย้ายไปนะครับทุกคนอย่าวิ่งเร็วมากครับเดี๋ยวมันตกเทรลเลอร์นะครับมันตกจริงๆนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ตกนะ มันตกจริงๆนะครับทุกคน ไปกันเลยโอ้โหสวยชิบหายเลยว่ะ ยังชอบเลยนะครับชอบมากๆเลยผมชอบเลยแหละติดใจเลยแหละเนี่ย ยังชอบเลยนะทุกคน <laughs> ชอบอะไรขนาดนั้นนะ นู่นครับไกลมากครับนู่นไกลมากเราไม่ได้มาช่วยโกบีคันนี้นะโอ้โหแม่งตกละเลละนาวเลยครับเดี๋ยวค่อยมาช่วยครับเดี๋ยวเปิดตัวก่อนเดี๋ยวไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับ ทำงานเปิดตัวก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปช่วย อะไรรถปานเจริญการช่างนะครับชอบลืมชื่อเป็นอะไรวะเนี่ย ไปแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปลอกคลองนะครับ ลอกดินออกจากคลองนะครับทุกคน เอามาทำถนนนะครับเอามาทำถนนนะครับ ไปกันเลยไปกันเลยฝนอาจจะตกแรงอาจจะเสียงดังนิดนึงนะแต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับ นะ ไปกันเลยไปกันเลย ฝนดังยิบหายฝนโคตรดังนะครับผมมั่นใจว่าเสียงผมดังกว่าฝนนะผมนะ <laughs> โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ๋อเดี๋ยวเราจะทำทางขึ้นไปตรงนี้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าผมได้ไปทำที่ฝากข้าวข้างบนนะครับ ติดตั้งที่ฝากข้าวไว้ข้างบนนะครับ โอเคนะทุกคนนะ ไปกันเลยไปกันเลย เฮ้ยมึงจะไปขึ้นเนินนั้นนะเว้ยนี่ครับดินของเรา แล้วจะลงตรงไหนมาอ๋อนี่ข้ามทางรถไฟไปนะผมนะข้ามทางรถไฟไป ข้ามเบาๆนะพี่ข้ามเบาๆนะพี่ โอ้ที่จริงแค่ไอตัวนี้ต้อง แต่มันก็ขึ้น12ล้อได้แหละนะครับ12ล้อก็ขึ้นได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องขึ้นเน็กไอขึ้นหางโรเบตนะครับ โอเคเดี๋ยวลงตรงบริเวณนี้กันเลยครับผม นะปึ๊บเดี๋ยวลงตรงบริเวณนี้กันเลย โอ้สวยสวยมากครับ โอ้อยู่บนเทรลเลอร์ก็อันนี้นะครับสตาร์ทเครื่องนะครับผม นะครับเร่งเครื่อง นี่ไปเลย ปึ๊บอยากดูลงมุมมองนี้กันไหมล่ะ นะครับปึ๊บ กดผิดอีกโอ้ย ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย <coughs> อยากดูกันไหมล่ะผมไม่ถ้าอยากดูคอมเมนต์นะผมไม่ลงให้ <laughs> คลิปนี้ยังไม่ลงให้ดูนะครับคลิปนี้นะครับ โอเค โอเค โอ้ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว ต้องขับเบาๆนะทุกคน ต้องขับเบาๆนะครับผม โอ้ช้าๆผมช้าๆช้าๆได้พาเล่มงานนะผมนี่ ไป ค่อยๆลงครับ ค่อยๆค้ำขึ้นนะครับทุกอย่างทำเบาๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำอย่างแรงเลยตอนนี้ <laughs> โอเค นี่เรียบร้อยแวบไปกันเลยทำงานกันเลย นะครับผมไอโคนก็ไม่ค่อยติดนะครับตอนนี้นะครับดีอยู่นะที่มันออกให้นะครับผมนึกว่าจะไม่ออกนะครับ อันนี้ครับก็ฝั่งนี้ก็โล่งแล้วฝั่งนี้ก็ปิดทึบนะครับจะปิดทำไมก็ไม่รู้นะครับผมนะ โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ เนี่ยเราจะลอกตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับ เปิดไฟหน่อยละกัน เปิดอยู่นี่หว่า ขุดได้เปล่าขุดได้ขุดได้ ปึ๊บโอเคเราจะลอกตรงบริเวณนี้นะครับ ดินลอกดินออกโอ้ยดินแข็งจังวะดินโคตรแข็งเลยทุกคน ขุดไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย โอเค เราจะไปขุดตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปขุดตรงไหนวะเนี่ยมันเข้าไปได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวผมดูทางก่อนแล้วกันนะมันเข้าไปได้เหรอวะเนี่ย ต้องยืนตรงไหนวะเนี่ย เหี้ยต้นไม้เต็มเลยนะครับโอ้โห ลองดูนะผมลองดู ต้องขุดดินขึ้นมาก่อนนะครับต้องขุดดินขึ้นมาก่อน ขุดดินมากองไว้ข้างหลังก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ตักใส่ดำนะครับเพราะว่ามันทำงานยากนะครับ เจึ๊บคันใหญ่ด้วยนะโอ้โหบุ้งกีโคตรใหญ่อย่างชอบเลยนะบุ้งกีเนี่ยรถไฟมันขยับไปอีกหน่อยรถไฟเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไปเททิ้งทำไมเอ้า ว้าวโอ้โหบุ้งกีใหญ่ครับขุดเอาแป๊บเดียวทุกคน โอเคเอามากองไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ครับเดี๋ยวค่อยตักใส่ดำนะครับ วู้ได้เยอะยังวะ ปึ๊บ อ๋อแม่ เฮ้ยรถไฟไปอีกได้ไหมเนี่ยรถไฟ ดันตูดรถไฟได้ไหมวะ อ๋อจะบ้าแล้วดันตูดรถไฟ ดันได้หรือเปล่าวะ โอ้มีแต่เราเลยจะปิวอ่ะ รถไฟมันหนักนะครับทุกคน โอเคจ้วงถึงหรือเปล่า ถึงอยู่แล้วมันขุดได้ลึกมากครับรถคันนี้นะครับ แต่ว่าดินมันแข็งไปนิดนึงว่ะทุกคน ดินแข็งมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ยหนอดินแข็งแต่ว่า ตูดชนหรือเปล่าเอ้ยตูดชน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  โอเค เดี๋ยวเทไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ตักใส่น้ำนะครับ โอเค โอ้ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ ต้นไม้บังนะครับ ข้างนอกข้างในนี่มันก็เงียบดีเนาะ ถือว่าทำได้สมจริงมากเลยนะครับ แวบ โอ้ยเลย โอเค คือผมไม่ได้บังคับเร็วนะทุกคนนะผมมันก็เลยรถอาจจะก็ดูเลยดูช้าๆนะครับ เราอัดได้กี่นาทีกูอย่างเพลินเลย19 นาทีแล้วโอเคผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็เป็นการย้ายรถมาก็แล้วกันนะครับผมนะย้ายรถมาเปิดตัวนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปช่วย ไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับไปช่วยรถเกี่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำงานนะครับ โอเคหรือจะทำงานก่อนค่อยไปช่วย ทำงานก่อนเหรอ ทำงานก่อนก็ได้นะ โอ้ดินเยอะมากเลย จะไปทำอะไรเดี๋ยวเนี่ยดินนะ ทำทางเหรอ โอเคผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยเจ้า CAT 323 GC คันนี้นะครับสวยงามมากชอบมากนะครับ นี่ทางเวลาขึ้นข้างบนก็มาขึ้นข้างๆนะครับนี่ สวยงามมากนะครับ สวยจริงๆนะครับนี่ ดูห้องเก๋งดิโอ้โห สุดยอดนะครับเป็นโค้งอย่างสวยอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ